สวัสดีครับ พบกับผมอนุวัฒน์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะขออนุญาตมา นำเสนอว่าทางโรงงานของเราสามารถที่จะ ทำการผลิตชิ้นงานตามแบบได้นะครับ โดยเฉพาะ งานที่เราถนัดก็คือตัว Spring Collet นะครับ วันนี้ขออนุญาตมา แนะนำนะครับผลงานที่เราเคยทำมา แล้วก็ได้ supply ไปกับกลุ่มอุตสาหกรรมในงานกลึงนะครับ หรืองาน milling หรืองาน machining ต่างๆนะครับ ภาพแรกนะครับก็เป็นงาน Spring Collet ตัวนี้นะครับผม อันนี้เป็นตัวแรกนะครับผม ส่วนตัวที่2นะครับ คือตัวนี้นะครับ ถ้าท่านมีแบบงานหรือไม่มีแบบงานคงไม่ใช่ประเด็นนะครับ ถ้าทางเราสามารถทราบเรื่องของแอปพลิเคชันว่า งานของท่านเนี่ย ต้องการนำ collet ชนิดต่างๆเนี่ยไปจับงานอะไรหรือทำงานลักษณะแบบไหนเนี่ย เราก็สามารถที่จะ ผลิตได้นะครับ การเลือก Material ก็สุดแล้วแต่ ว่างานนั้นๆเนี่ย มีความเหมาะสมหรือต้องการไปทำงานประเภทใดนะครับ อันนี้ก็เป็นโน้ตฮาวของแต่ละที่นะครับผม ลำดับถัดไปที่ผมอยากหยิบยกให้ดูนะครับผม เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ภาพอาจจะดูเก่าหน่อยนะครับ เพราะว่า เป็นตัวอย่างงานที่เราเคยทำมาแล้วนะครับ อันนี้คือเป็น Spring Collet นะครับผม ขอย้ำนะครับว่า ปกติแล้วทาง อุตสาหกรรมเนี่ยเขาจะมี Spring Collet ประเภทนี้ติดมากับเครื่อง เวลาเราต้องการจะสั่งเราก็ต้องสั่งตามออเดอร์ไป ผมขอนำเสนอเป็นทางเลือกนะครับ บางทีเราอาจจะรอไม่ได้หรือว่า จะเป็นต้องใช้งานด่วนเนี่ย ทางโรงงานของเราก็มีศักยภาพ ในการผลิตนะครับ เพื่อสนองตอบความต้องการของลูกค้าได้นะครับผม ถ้าท่านมีแบบก็ส่งงานมา ส่งแบบมา หรือไม่มีแบบก็ มีตัวอย่างมา หรือถ้าไม่มีตัวอย่างก็ ผมกับทีมงานจะเข้าไปนั่งคุยกัน นะครับ แล้วก็ ไป draft มาว่างาน ที่ต้องการผลิตเนี่ย มี concept หรือมี dimension ยังไงบ้าง อย่างน้อยก็สามารถที่จะ run งานต่อไปได้นะครับ ขอยกตัวอย่างอีกตัวหนึ่งนะครับผม ตัวนี้ครับ บางท่านอาจจะคุ้นเคยนะครับ หรือไม่คุ้นเคยก็ไม่เป็นไรก็ถือว่า Spring Collet ที่ใช้กับหัวชักเนี่ยในบ้านเราก็ผลิตกันเยอะนะครับ อย่างน้อยผมคิดว่าเป็นเรื่องดี ที่ว่าเราคงไม่ต้องพึ่ง ในการสั่งของจากต่างประเทศในทุกๆครั้ง จริงอยู่ครับของต่างประเทศอาจจะแม่นยำแล้วก็ตรงตามสเปค แต่บางครั้งเราอาจจะรอไม่ได้เราก็ต้องหาทางเลือก ที่ทำให้ โรงงานของเราผลิตงานได้ ตามที่ว่าต้องการให้ผลิตนะครับผม นี่เป็นตัวอย่างงานนะครับผม ขั้นตอนต่อไปเมื่อเราได้ตัวอย่างชิ้นงานจากทาง ลูกค้าเราแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมาทำการ เขียนแบบนะครับผม ว่า dimension ตัวไหนเป็นยังไงบ้าง นะโดยอิงจากว่า ข้อมูลที่ได้รับจากลูกค้าเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาแบบตัวนี้ส่งให้กับลูกค้า ให้ลูกค้าช่วย cross check อีกทีว่า คอนเซปต์น่าจะเป็นไปตามนี้ไหมนะครับ หลังจากนั้น เมื่อทุกอย่างเป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้แล้ว เราก็ทำการผลิต เมื่อผลิตเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาทำการ QC check นะครับ ก่อนที่จะส่งมอบไปถึงมือลูกค้านะครับ อันนี้เป็นคลิปนี้ก็เป็น ตัวอย่างนะครับว่าทางโรงงานสามารถผลิต งาน collet ได้ลักษณะใดบ้างนะครับ ผมก็หวังว่า คลิปนี้ก็อาจจะเป็น ทางเลือกทางหนึ่งนะครับสำหรับ ผู้ที่ทำงานอยู่ใน งานกลึงหรืองาน machining ที่จะต้องใช้ พวก Spring Collet นะครับ แต่บางจังหวะอาจจะต้องใช้เวลารอนานนะครับ แต่เราก็ต้องผลิตงานนะครับผม ถ้าท่านใดมี enquiry หรือมีแบบงานหรือมีตัวอย่างงาน ก็ส่งมาให้ทางเราได้พิจารณาในการศึกษางานได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้ประมาณเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ